สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ หนูสิมากินขนมจีนยำนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะ ขนมจีนยำใส่เนื้อปูนะคะ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ มากเลยค่ะ เอาเนื้อปูเด้อค่ะ ไปทอดใส่กับน้ำมันนะคะ บ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิอมน้ำมันหลาย เดี๋ยวมันสิกระเด็นนำค่ะ แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดคลุกๆๆ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอมแล้วก็ผักชีค่ะ โอ้ย อาหารเย็นเด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีคิ้วเด้อค่ะ เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ น้ำลายไหลบ่ น้ำลายไหล ยังบ่ทันได้กินเลยเด้อนี่ แซ่บแซ่บ อันนี้เป็นนมผสมกับนมโยเกิร์ตค่ะ เอาไว้ระบายท้องเด้อค่ะ โอ้ น้ำลายไหล อิหยังล่ะ คือมานั่งแนมหน้า กินแล้วบ่แม่นตั๋ว ถ้าหนูกินเสียงดัง หนูก็ขออภัยเด้อจ้า พยายามสิบ่กินเสียงดังเด้อค่ะ มักกินขนมจีนหลายๆ บ่ค่อยได้กินข้าว อันนี้หนูก็บ่หิวดอกค่ะ แต่ว่าอยากกินซื่อๆ เก็บผมมาก่อน ตอนแรกหนูว่าสิใส่ปลาแมคเคอเรลในกระป๋อง แต่นี่หนูนึกได้ว่ามันมีเนื้อปูอยู่ หนูก็เลยเอาเนื้อปูมาทอด เผ็ด โอ้ ไปเฮ็ดงานกะ เมื่อวานนี้ โมโห ฝรั่งคนผิวดำ จะแม่นเพิ่นขี้คร้าน ลูกค้าก็แฮ่งหลายหลาย บอกให้เพิ่นน่ะ เอาอันเฟรนช์ฟรายมาเทใส่อันหม้อให้แหน่ เอิ้นเพิ่นก็มาอยู่เด้ เพิ่นมาอยู่ แต่เพิ่นเทให้ถุงเดียว งึดหลายเนาะคนเนาะ หม้อของมันน่ะ ของเพิ่นบ่แม่นของมัน ขอโทษจ้ะ มันสิใหญ่ เทเฟรนช์ฟรายได้ประมาณเจ็ดแปดถุงนะจ๊ะ เพิ่นเทให้หนูถุงเดียวแล้วเพิ่นก็ย่างไปอยู่ข้างหลัง ไปนั่งในห้องพักเบรก แล้วก็ข้อยก็คิดในใจว่า โอ้โห จะแม่นเนาะ ขยันคัก แล้วเพิ่นก็จ่มนะว่าค่าแรงเพิ่นน่ะได้น้อยกว่าของหนู <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานฮอดล้มฮอดตาย เพิ่นว่า ของหนูยังได้หลายกว่าเพิ่น ข้อยก็บอกว่า เอ้า เจ้าคือบ่มาให้มันแต่เช้าๆ แหน่ เวลาเข้างานเจ้าก็มาสาย เทคเบรก เบรกเจ้าก็เบรก แต่ของข้อยน่ะ ข้อยบ่ได้เบรก ข้อยเฮ็ดตี 5 ไปจนถึงบ่ายโมง ข้อยก็ได้เงินหลาย มันก็ได้หลายกว่าเจ้าจักบาท 50 บาท ข้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เงียบ มื้อหลังมาเพิ่นก็มาแต่เช้าเลย บ่มาสายแล้ว ปกติเพิ่นเข้างานตี 5 เพิ่นสิมาสายทุกเทื่อ ตี 5 ครึ่ง บางเทื่อก็ 6 โมง หนูโมโหหลาย หนูก็ไปเฮ็ดเอง พอเพิ่นเห็นข้อยเฮ็ดงุบงับงุบงับ เพิ่นก็ย่างมาถามว่า บ่ให้ซอยบ่ เพิ่นน่ะ ข้อยบอก บ่ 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 เดี๋ยวเฮ็ดเองดอก ปกติเพิ่นย่างกลับบ้าน ข้อยเห็นบ้านเพิ่นเลยบ้านหนูไปหน่อยหนึ่ง ปกติข้อยก็สิไปส่งเพิ่นนำนะ สงสารลาว บ่อยากให้ลาวย่าง คิดถึงสภาพเจ้าของที่เจ้าของย่างมาก่อนที่ยังบ่ทันมีรถ มื้อนั้นหนูโมโหแฮงหลาย หนูก็เมือบ้านเลย บ่ไปส่งดอก นั่นแหละ เฮ็ดงานกับฝรั่งต้องอดทนเด้อค่ะ ปีสองปีเฮาก็ฮู้แล้วว่าคนเป็นจั่งใด ถ้าใส่หอมเจียวมันสิแซ่บอยู่จ้ะ มันสิแซ่บหลายกว่านี้อยู่ หัวหอมเจียวหรือไม่ก็กระเทียมเจียวเด้อค่ะ อันนี้หนูขี้คร้านเฮ็ดนะ หนูก็เลยเฮ็ดง่ายๆ พอกินได้ มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าเครื่องมันบ่ครบ ตอนกลางคืนบ่อยากกินหลาย เดี๋ยวสิเล่าต่อ อันงานทอดเฟรนช์ฟรายมันบ่แม่นงานของหนูเด้อค่ะ ของหนูมันเฮ็ดอีกหน้าที่หนึ่ง ของหนูก็คือว่าเตรียมของให้เขาเจ้าที่ว่าสำหรับเที่ยง ตอนเที่ยง ตอนนี้หนูเห็นว่าคนมันหลาย ลูกค้าเพิ่นมาหลาย หนูก็เลยไปซอย ไปซอยแล้วตอนนี้หนูต้องการให้คนอีกคนหนึ่งอะมาเติมเฟรนช์ฟรายให้ในอันกระบะแม่นบ่ แล้วก็เอาไปทอด ตอนนี้หนูเฮ็ดคนเดียว หนูเฮ็ดบ่ทัน คนมันหลาย ก็เอิ้นเพิ่นมาเติมใส่ เพิ่นก็เติมถุงเดียว ขี้ร้ายบ่ คนก็เฮ็ด แต่ว่าคนเอเชียเพิ่นขยันอยู่เด้อค่ะ คนเอเชียกับคนสเปนิชเพิ่นขยันอยู่ แต่คนอเมริกันกับคนผิวดำนี่ หนูบ่ได้เหยียดผิวเด้อจ้า แต่ว่าเห็น เฮ็ดงานมา เห็นเพิ่น เห็นมาหลายแล้ว เพิ่นขี้คร้าน ขี้คร้าน คนที่เว้าถึงนี่เพิ่นเป็นผู้ชายเด้อจ้ะ บางคน คนผิวดำ หัวหน้าหนูเด้อจ้ะ เป็นคนผิวดำคือกัน แต่เป็นผู้หญิง ขยัน ขยัน บางคนก็ขยัน บางคนก็ขี้คร้าน หนูก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใด เฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้าน ปีแรก ปีแรกหนูซังเพิ่นขนาดเลย คนเนี่ย คนที่หนูพูดถึงเนี่ย ซังขนาด คือแบบว่าบ่อยากคุย บ่อยากเห็นหน้า บ่อยากทัก บ่อยากหยังเลย ซังเฮ็ดหยัง เป็นหยังคือจั่งซัง ก็เพราะว่าเพิ่นขี้คร้าน เอ้า ของหล่น ขอโทษค่ะ เพิ่นขี้คร้านแล้ว แต่นี่ เพิ่นเฮ็ดของตกของหยังเพิ่นบ่เก็บนะ แล้วเพิ่นก็ย่างขวมมาเลย เฮ็ดอิหยังเลอะไว้บ่เช็ด เฮ็ดงานมานำกันได้ 3-4 ปีแล้วจ้ะ นี่เรื่องสิเว้า เรื่องของเพิ่นนี่หลายอยู่ แต่ว่ามัน 11 นาที 12 นาทีแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวหนูสิเอาไว้เล่ามื้อหลังเด้อจ้ะ มื้อนี้หนูไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกินนมแหน่เด้อจ้ะ กินนมหลายๆ เด้อจ้ะ กระดูกสิได้บ่ผุเด้อจ้ะ ไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ